สวัสดีค่ะ น้องแพรวฟอร์ดพรีเมียมค่ะ วันนี้ค่ะมาพบกับน้องแพรวอีกแล้วนะคะ วันนี้ค่ะน้องแพรวจะพามาดูไอเดียในการแต่งรถกระบะนะคะ เป็นอีกดีไซน์หนึ่งที่น่าสนใจมากๆเลย เดี๋ยวน้องแพรวจะพาไปชมกันนะคะ อย่างที่แพรวเกริ่นไว้นะคะ ว่าแพรวจะพามาชมไอเดียในการแต่งรถกระบะนะคะสำหรับคันนี้เลยค่ะเป็น Ford Ranger XL+ Sport นะคะ เป็นกระบะแคปสองประตูนะคะ วันนี้น้องแพรวจะพามาดูค่ะว่าสีของเขาแล้วก็ชุดแต่งของเขา แต่ละส่วนแต่ละจุดจะมีตรงไหนที่น่าสนใจบ้างเดี๋ยวเราไปชมกันเลยนะคะ สำหรับส่วนแรกค่ะเป็นสกู๊ปทรงสูงนะคะ แบบนี้เลยจะทำเป็นสี two-tone นะคะ ก็คือมีสีดำด้านแบบนี้นะคะ เพื่อเพิ่มมิติแล้วก็ body ของรถให้ดูกว้างมากยิ่งขึ้นนะคะ ถ้าเห็นด้านนี้ต้องคือก็คือจะเป็นสีดำด้านแบบนี้เลยนะคะ ดูมีความแข็งแรงมากยิ่งขึ้นค่ะสำหรับสกู๊ปนะคะ เราจะมีสกู๊ปหลายแบบ สกู๊ปทรงสูง สกู๊ปทรงเตี้ยนะคะ แล้วก็สกู๊ปทรงฟิตเนาะสำหรับสกู๊ปทรงฟิตจะมีให้เลือกสามโลโก้ด้วยกัน จะมีโลโก้แรด โลโก้กระทิง แล้วก็โลโก้มามัสแตงนะคะ ชุดแต่งแบบนี้ลูกค้าเลือกได้หมดเลยนะคะ มาต่อกันที่ด้านหน้านะคะเอ่อตรงนี้เป็นครอบไฟนะคะครอบไฟครอบไฟหน้า <laughs> ครอบไฟหน้าค่ะ จะเป็นครอบไฟหน้าด้วยเป็น สีดำด้านนะคะ แบบนี้เพื่อให้ดูล้อไปกับ body ของรถนะคะ แล้วก็ด้านหน้าด้านนี้ค่ะเป็นกระจังหน้าแบบนี้เลยนะคะ เป็นสีดำด้านเช่นเดียวกันนะคะ เป็นกระจังหน้า เอฟ หนึ่งห้าศูนย์ มีไฟ แอล อี ดี อยู่ที่สามจุดแบบนี้นะคะ แล้วก็จะเห็นได้ว่ามีฟอนต์ F O R D เป็นสี metallic แบบนี้ ถ้าดูใกล้ๆอะค่ะ ตรงนี้จะเป็นสี glitter นะคะ เป็นสีดำ แล้วก็จะมี metallic ด้านในแบบนี้ อันนี้ก็คือเก๋ไปอีกแบบหนึ่งเลยนะคะ แล้วก็น้องแพรก็ไม่ค่อยเห็นแบบนี้มากเท่าไหร่ด้วยนะ แบบนี้เลย ส่วนกันชนด้านล่างค่ะ กันชนหน้าแบบนี้ค่ะ เป็นกันชนเดิมของตัวรถนะคะ ที่มาจากโรงงานอยู่แล้วนะคะ แบบนี้เลย แค่ด้านหน้าก็ดูมีมิติมากยิ่งขึ้นแล้วค่ะ มาต่อกันที่ส่วนของล้อนะคะ คิ้วล้อค่ะ เป็นคิ้วล้อหกนิ้วนะคะ แล้วก็มีหมุดสีเงินแบบนี้ หมุดแบบนี้ค่ะ เป็นหมุดหลอกนะคะ ไม่ได้ตีเข้าไปในตัวรถนะคะ สำหรับยางนะคะ เป็นยางทรง Sport ค่ะ สองหกห้าทับหกสิบ อาร์ สิบแปด ค่ะ เป็นยางแบบนี้เลยนะคะ แล้วก็มีสีดำเงา แล้วก็สีแดงตัดกันแบบนี้เลย สวยงามมากเลยค่ะ มาต่อกันที่ด้านข้างนะคะ ด้านข้างค่ะจะเห็นชัดเจนเลยค่ะว่ามีสติกเกอร์แบบนี้นะคะ สติกเกอร์ค่ะพี่ๆสามารถเลือกได้เลยนะคะ ว่าอยากได้สติกเกอร์ลายไหนสำหรับบริษัทอยากได้เป็นชื่อบริษัท หรือว่าสำหรับครอบครัวนะคะ ก็เป็นชื่อใน Family ได้เลยนะคะ หรือว่าพี่ๆท่านไหนยังไม่มี reference ในการแต่งรถหรือว่าลายสติกเกอร์น้องแพรจะส่งให้นะคะ เพราะว่ามีให้เลือกมากกว่าหนึ่งร้อยลายเลยค่ะโอเคค่ะ เรามาดูด้านบนกันเลย อันนี้เป็นคิ้วกันสาดนะคะ ติดเพิ่มให้กับพี่ๆนะคะ ด้านนี้แล้วก็ข้างบนเป็นราวหลังคานะคะ ตัวราวหลังคาจะเป็นสีดำเงานะคะ เออเป็นสีดำด้านแบบนี้นะคะ แล้วก็เป็นติดอยู่ด้านบนไม่ได้เจาะกับตัวรถนะคะ เดี๋ยวน้องแพรจะพาไปดูชุดแต่งด้านในนะคะ ไฮไลท์ของเขาอยู่ที่เบาะด้านในนั่นเองค่ะ เดี๋ยวไปดูกันเลยค่ะ ด้านในนะคะ อย่างที่น้องแพรเกริ่นไว้เลยค่ะ เป็นเบาะข้างในนะคะ เบาะด้านในค่ะ ปกติเดิมนะคะ ของโรงงานอยู่แล้วนะคะ จะเป็นเบาะแบบผ้านะคะ แต่ตัวนี้ค่ะ detail เพิ่มเติมให้กับคุณลูกค้านะคะ ก็คือเราทำเป็นเบาะหนัง ซึ่งเบาะหนังแบบนี้ค่ะทำเป็นสี two-tone ด้วย เป็นสี two-tone ก็คือสีดำกับสีแดงค่ะ ทุกๆอย่างของ Total Look คันนี้ก็คือจะเป็นสีดำกับสีแดงแบบนี้เลย ทั้งเบาะหนังคนขับนะคะ แล้วก็ด้านหลังที่เป็นเบาะแคปแบบนี้นะคะ ก็ทำเป็นสีดำแล้วก็สีแดงเช่นเดียวกันค่ะสำหรับด้านข้างนะคะ ที่เป็นหนังดีไซน์ interior ของฝาเอ่อที่เปิดประตูนะคะ ก็เป็นสีดำกับสีแดงเช่นเดียวกันค่ะ มาถึงช่วงท้ายของชุดแต่งแล้วนะคะ น้องแพรอยู่ด้านหลังรถแบบนี้เลยนะคะ สังเกตด้านบน ด้านบนจะเป็น roll bar เหล็ก Outlander ค่ะตัว roll bar แบบนี้นะคะ ตัวเหล็กแบบนี้เป็นเหล็กที่มีความแข็งแรงทนทานนะคะ กันน้ำกันฝนได้ แล้วก็มัดของลากจูงได้จริงนะคะ roll bar เหล็กด้านบนตรงนี้ค่ะ จะมีไฟ แอล อี ดี อยู่ด้านบนด้วยนะคะ ตัวนี้เลย เพื่อเพิ่มความเท่มากยิ่งขึ้น เป็น roll bar เหล็กของ Outlander นะคะ มาต่อกันที่ฝากระโปรงท้ายของกระบะค่ะ ตัวนี้ค่ะฝาเปิดกระโปรงท้ายนะคะ เราติดเบ้ารองมือจับด้วยนะคะ เพื่อกันรอยกันกระแทกนะคะสำหรับพี่ๆที่ใส่แหวนหรือว่าถือของกลัวว่าเอ่อ ของอะค่ะจะไปกระแทกของตัวรถนะคะ ก็อันนี้ก็จะคือป้องกันการขีดข่วนด้วยนะคะ แล้วก็มีฟอนต์ Ranger สีแดงแบบนี้เลย ด้านหลังติดสติกเกอร์ให้ล้อกันกับตัวข้างรถนะคะ แล้วก็มีชื่อรุ่นของเขาตัว Sport แบบนี้นะคะ เบ้ารองมือจับเพิ่มเติมอีกนิดนึงค่ะ จะมีไฟ แอล อี ดี อีกหนึ่งจุดตรงนี้ด้วยนะคะ เพื่อให้เห็นชัดเจน และเบ้ารองมือจับเป็นรูปดาบแบบนี้ค่ะ เพื่อเพิ่มมิติของฝาฝากระโปรงท้ายมากยิ่งขึ้นนะคะ ลงมาในสัดส่วนของด้านล่างค่ะ เป็นด้านล่างเป็นกันชนท้ายของ Outlander ค่ะ เป็นกันชนท้ายเหล็กนะคะ แบบนี้มีความเท่มากยิ่งขึ้น แล้วก็แข็งแรงนะคะ เพื่อเพิ่มมิติแล้วก็สาย off road สายแคมป์ก็น่าจะชอบกันเลยทีเดียวนะคะ สำหรับกันชนท้ายมีเพิ่มเติมตรงนี้ค่ะ เป็นห่วงลากจูงสีแดงแบบนี้นะคะ มีมาให้ทั้งหมด สอง อันแบบนี้เลย สำหรับใช้งานได้จริงนะคะพี่ๆแบบนี้เลยนะคะ เห็นได้ว่าทุกอย่าง total look ก็จะเป็นสีดำกับสีแดงเนาะ แล้วก็ตรงนี้ค่ะมีไฟส่องสว่างจะเป็นไฟ แอล อี ดี นะคะ สองจุดแบบนี้เพื่อส่องป้ายทะเบียนให้เห็นชัดเจนมากยิ่งขึ้นในเวลากลางคืนนะคะ ทุกๆ item ค่ะน่าสนใจมากๆเลย อันนี้ก็จะเป็นอีกหนึ่งไอเดียนะคะ ที่จะนำมาแต่งรถสำหรับพี่ๆที่จะเป็นรถกระบะมากยิ่งขึ้นนะคะ เป็นยังไงกันบ้างคะ วันนี้น้องแพรวนำไอเดียในการแต่งรถกระบะมาให้ดูเพิ่มเติมนะคะสำหรับพี่ๆท่านไหนนะคะ สนใจหรือว่าอยากได้ไอเดียในการแต่งรถทุกรุ่นนะคะ สามารถติดต่อน้องแพรวได้เลย ไม่มีค่าใช้จ่ายนะคะ หรือว่าพี่ๆท่านไหนที่ออกรถยนต์ฟอร์ดไปแล้วนะคะ อยากได้ชุดแต่งหรือว่าไอเทมน่ารักน่ารักเพิ่มเติม ก็สามารถแจ้งแพรวมาได้นะคะ แพรวมีในแคตตาล็อกเยอะมากๆ แล้วก็แต่ละไอเทมเรียกว่าจี๊ดมากๆเลยทีเดียวนะคะ แล้วก็พี่ๆท่านไหนสนใจออกรถยนต์ฟอร์ดหรือว่าต้องการแคมเปญโปรโมชั่นดีๆ น้องแพรวพร้อมเสิร์ฟความพรีเมียมมาให้แล้วนะคะ ยังไงฝากกดไลค์กดแชร์เป็นกลจให้ด้วยนะคะ เดี๋ยวเราพบกันคลิปถัดไป น้องแพรจะเอาชุดแต่งหรือว่าไอเดียในการขับขี่รถแบบไหนมาให้ชมกันฝากติดตามด้วยนะคะสำหรับวันนี้ไปแล้วค่ะ